รออยู่ที่เรือรับรอง
นี่แหละ ฮะ
พี่ตังรออยู่ที่เรือรับรอง
เออ
หน้าก็ไปลอกใหม่ค่ะ
วันนี้
หน้าลอกมาใหม่หมดเลยตอนแรกมันดำ
เหรอ ลอกที่ไหน มีหน้าใสกันหมดเลย
ทำใหม่ค่ะ
โอ
เอา
้
ทำใหม่
ไว้รอรับท่านไงคะ
อะ
คนกำลังจะหมดหนี้ค่ะ
หน้าใสกันหมดเลยเนี่ย และฮะ
คนกำลังจะหมดหนี้หน้าตาเลยสดใส
เหรอครับโอ้ย
เลยไปลอกใหม่หมดเลยค่ะตอน
นี่บอกเลยแล้วผมลอกนี่ได้ ประโยชน์นะเนี่ยลอกแล้ว
นั้นโดนแดดมาก
ผมนี่ต้องลอกสามรอบนะเนี่ย หนวดเดินของหลุดหมดแล้วเปล่า
สามรอบพอจะหมดตี้ก็แล้วก็เลยไปลอกใหม่
ลอกที่ไหนผมอยากจะรู้
ไปเดินก่อนสิคะมันถึงจะขาว
แถวนี้เหรอ
ลอกอยู่ที่นี่แหละฮะลอกอยู่แถวนี้แหละ
ใครเป็นคน
อยู่ในที่ร่ม
ใครอ๋ออยู่ในที่ร่ม
ลอกธรรมชาติค่ะอยู่ในที่ร่มไม่ได้ไปไหนกัน
อ๋อมีหน้า ใสกันแหมไม่สวยกันเอ้ยนะ
กลับบ้าน
ข่าววันไหน
เออ นี่ก็มาเนี่ยวันนี้จะฟังทั้งหมดเลยว่า เขาจะช่วยถึงแค่ไหน นะไม่ใหญ่นะ
ช่วย
ได้กลับบ้านกลับช่องกันได้นะทำไรทำนากันต่อ
ใช่ไปทางนะคะไม่ต้องยากจนค่ะ
โอ้ย ฮะ
ที่ได้กลับบ้านกัน
ครับผม จะได้เกี่ยวข้าว
จะได้ไปเกี่ยวข้าวไหมน้อง
โอ้ยได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จก็นวดข้าวกัน
ได้เวลา มันยาก ผลผลิตมันเกิดมาแล้วก็ต้องให้ไปเอาก่อนเนาะพ่อเนาะ
มีผลนะครับ
เราจนจริงๆอดอยากจริงๆ
เราก็ประสบความสำเร็จได้ ใช่บอ
ใช่
ใช่นะ
อดจริงๆจนจริงๆค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 7 มกรา
นี่7 มกราใช่ใช่ อ๋อครับครับ
มีนอกระบบที่ทางจังหวัดได้ประนอมไปแล้ว192 รายแล้ว
192 รายจังหวัดเฉพาะโคราชอ่ะ
โคราชนี่56 ราย
56 รายแล้วที่อื่น
แล้วก็มีกาฬสินธุ์มีร้อยเอ็ดแล้วก็บุรีรัมย์แล้วรอบ
ทั้งหมด100 กว่าราย
192 รายที่ประนอมที่แล้ว หาเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบโดย ให้ผ่อนชำระคืนระยะยาวดอกเบี้ยต่ำ และขณะเดียวกันกลุ่มก็จะมาดูแลในเรื่องการ ฟื้นฟูอาชีพเรื่องการที่จะทวงเอาหนี้มาใช้คืน
ใช่
นะฮะ
อืม
เพื่อให้เขามีรายได้แล้วก็ไม่ให้ไปสร้างหนี้เพิ่ม
อืม
ที่ตอนนี้กลุ่มเนี่ยทำธนาคารหมู่บ้านนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะไม่ให้สมาชิกไปกู้ข้างนอก ทำมากู้นี้แทนก็เป็นกระบวนการที่จะควบคุมสมาชิก ไม่ให้ไปก่อหนี้เพิ่ม แล้วก็ขณะเดียวกันก็ใช้หนี้คืน รัฐบาลที่กู้ไปใช้หนี้ ส่วนเรื่องการฟื้นฟูอาชีพเนี่ยผมว่ารัฐบาลจะต้องไป
นี่ก็ทำได้เร็วไหมเห็นไหมฮะ
ก
ไอ้นี่สาขาใหญ่ยังตอนตอบไม่เสร็จเลยนี่สาขาเล็ก
็ อันนี้
ขึ้นแล้ว
ธนาคารข้าว เป็นเงินอุดหนุนนะครับเขาจะได้ทำศูนย์เรียนรู้ซึ่งกระบวนการเรียนรู้เนี้ย จริงๆแล้วเขาขอกู้มาทางกองทุนนี้เราอยากให้รัฐบาล